ว้าว อย่างนี้คงต้องมาลองด้วยกันนะครับ เพราะผมเองก็ต้องบอกว่าตัวอ่านหน้าจอรอบคอบกับผมเนี่ยห่างหายกันไปนานเลยไม่ได้อยู่ในเครื่อง Android ผมเลย แต่ช่วงนี้มาเป็นกระแสครับ เมื่อวานนี้ สิบสาม มกราคม ผมเองก็ฟังความรู้จากสื่อหนึ่งจากช่องเพื่อนไอทีนะครับ คุณจันทวรทำไว้ วิธีการตั้งค่าป้อนข้อมูลด้วยเสียงนะครับ ให้ให้กดปุ่มเพิ่มเสียงที่คุณจันทวรแนะนำเนาะ ให้กับตัวอ่านหน้าจอรอบคอบเนี่ย ซึ่งถ้าโดยปกติเนี่ยหลายคนบอกว่า ปัญหาอย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถป้อนข้อมูลด้วยเสียงกับตัวอ่านหน้าจอรอบคอบได้ อืม หลายคนก็เลยบอกว่ามันดีแต่ว่ามันมีปัญหา การกลับมาของตัวอ่านหน้าจอรอบคอบ เพราะว่า Messenger กับ Facebook นะครับ บนระบบปฏิบัติการ Android เมื่อทำงานร่วมกับ TalkBack เนี่ย หลายคนบอกว่าเกิดอาการหมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้ง เด้งไป เด้งมา เด้งมา เด้งไป หรือใน Messenger ผมก็เจอ เคยเจออยู่ แตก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  คือมันน่ารำคาญ แต่ว่าหลายคนหลายเสียงบอกว่าลองมาใช้ รอบคอบดูสิ มันพอทำให้ใช้ Messenger ทำให้ใช้ Facebook ได้ดีขึ้น ดีขึ้นนะ ไม่ได้แบบว่าหายสนิทเลย เขาว่ากันอย่างนั้น แต่ว่าก็มีคนบอกเรื่องเนี้ย ว่าป้อนข้อมูลด้วยเสียงมีปัญหา คุณจันทวรก็เลยทำสื่อตัวนี้มา ผมเองก็ โอ้ เออเหรอ น่าสนใจ ก็เลย มาขอลองด้วย ผมก็เลยเข้า Play Store แล้ว ติดตั้งตัวอ่านหน้าจอรอบคอบใหม่ ซึ่งพบว่า เออ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนากันไปไกลแล้วเหรอเนี่ย เอ่อ มีฟีเจอร์สามนิ้วด้วยอย่างเงี้ย เออ คือ
Google Lens ปุ่ม
นี่ตอนนี้ผมใช้ TalkBack อยู่
ภาพรวมปุ่มหน้าหน้าแรกหน้าต่างการตั้งค่า
อ่า เดี๋ยวผมหาก่อนนะ
หน้าติดโปรแกรมอ่านหน้าจอรอบคอบอยู่ในรายการหน้าต่างแต่ฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้
อ่านี่ผม พอดีผมไม่ได้ใช้ Samsung เนาะ คีย์ลัดมันก็เลยมีแค่เพิ่มลดเสียง ผมเลยตั้งเป็น TalkBack Samsung เขาทำแบบ power กับเพิ่มเสียงได้ใช่ไหมเป็นอีกคีย์หนึ่งได้ แล้วก็เพิ่มลดเสียงค้างไว้ได้ แต่ว่าพอเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยได้ทางเดียวผมก็เลยเอา shortcut มาไว้ทางลัดมาไว้บนหน้าจอ Home นะครับ หรือหน้าจอหลักเนี่ย แล้วก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อ
ปิดโปรแกรมอ่านหน้าจอรอบคอบ
อ่าปุ่มเนี้ยเขาก็จะ
โปรแกรมอ่านหน้าจอรอบคอบเปิด
รอบคอบก็จะเปิดเสร็จแล้วผมกดปุ่มเพิ่มลดเสียงเพื่อปิด TalkBack
กดปุ่มปรับระดับเสียงค้างไว้แล้ว ปิด TalkBack แล้วปิด
อ่ะ ตอนนี้
TalkBack อยู่
ก็จะมาเป็นรอบคอบแล้ว เออผมลองใช้ดู เออ มันก็ แบบเนี่ย อย่างเช่นการปัดซ้ายปัดขวา
แด่จาก ยี่สิบเก้า
นี่
ออ่างจุดหนึ่ง
เสียงป๊อกป๊อก
รีทอ
เขาก็เป็นเอกลักษณ์ของเขา นี่เขามีเขามีธีมเสียงเลือกถึง สามสี่ แบบเลยนะ อ่า เนี่ย ถ้าเราล็อกหน้าจอ
ปิดหน้าจอ
โอ้โห ปิดดังปั้งเลย แล้วถ้าล็อกหน้าปลดล็อกล่ะ ปลดล็อก
สิบสามหน้าจอหลักหนึ่งจากสี่
อ่า ปุ้งปุ้งเปิดเปิดบ้านเปิดบ้านออกมานะครับผม อ่าแล้วการใช้สามนิ้วปัด ขึ้น
ปริมาณสื่อ
เนี่ยมีปริมาณสื่ออันนี้คือน่าจะเป็นระดับความดังเบาของเสียงสื่อเสียงพวก YouTube Music อะไรเงี้ย
ปริมาณ
ปริมาณอันนี้คือน่าจะเป็นความดังของเสียงพูดอ่าแล้วเราก็ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นปัดลงเหมือน Talkback เลยแหละ
อัตราการพูด
เนี่ยอัตราการพูดก็คือความดังช้าเร็วเนี่ยถ้าปัดลง
หกสิบ
ปัดขึ้น
หกสิบห้า
เนี่ยก็คือความความเร็วช้าของเสียงพูดเรา ก็อาจจะทำความเข้าใจกับเขานิดนึงแต่ว่าถือว่าโอเคนะผมก็ไปทำตาม สื่อที่คุณจันทวรแนะนำให้ตั้งค่าคือเอ่อสามนิ้วแตะหนึ่งครั้งปุ๊บ อ่าปุ๊บขึ้นสิ
เมนูหลัก
อ่าเมนูขึ้นมาแล้วเราก็ปัดขวาไปหา
คัดลอกต่อท้ายคัดลอกต่อท้ายอ่านจากอ่านได้จากโฟกัสที่โฟกัสที่ค้นหาหน้าจอซ่อนหน้าจอประเด็นการตั้งค่า
อ่า Prudence การตั้งค่ากดเข้าไปแล้วก็ไปตั้งค่าแป้นพิมพ์ทางกายภาพทางลัดแป้นพิมพ์ทางกายภาพแบบที่คุณจันทวรแนะนำนะเพื่อนๆสามารถเข้าไปฟังสื่อได้ในช่อง YouTube เพื่อนไอทีหรือที่เราได้รับการอนุญาตมาเผยแพร่ในสายด่วนหนึ่งสี่หนึ่งสี่แล้วก็แอปพลิเคชัน Tap to Read คุณจันทวรแนะนำไว้เป็นขั้นตอนแบบครบถ้วนเลยอ่า แต่สำหรับผมเองก็อยากจะรู้ว่าเออแล้วเวลาใช้อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่แอปพลิเคชัน
หน้าจอหลักหนึ่งจากสี่ แอปล่าสุด Messenger
Messenger เหรอเอาอะไรอ่าเดี๋ยวเอาเป็น
ล้าง Messenger ภาพหน้าจอปุ่ม
อ้าวเดี๋ยวนะหาเอาเป็น ไลน์ก็ได้หาหาก่อนนะครับ
โฮม หน้าแรกไลน์มีการแจ้ง
อ่าไลน์ไลน์
ไอคอนแอปพลิเคชัน
ปึ๊บ
หน้าแรกปุ่ม แท็บข่าว
อ่าเดี๋ยวหาก่อนนะครับ
บัญชีทางการนายหมอคอม
ปึ๊บ อ่าคุยกับนายหมอคอมนะครับผมคุยกับนายหมอคอมไปหาช่องแก้ไข
ไลน์ กล่องแก้ไข
กล่องแก้ไขเนี่ยหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
กำลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยไทย
กล่องแก้ไขคือช่องที่เราพิมพ์คุยกันนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตโฟกัสไปที่
สระอึ
เนี่ย
คลิกกล่องแก้ไขแก้ไข
กล่องแก้ไขเนี่ยครับอ่าเราอยู่ที่กล่องแก้ไขแก้ไขเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มเพิ่มเสียงเขาจะเริ่มป้อนข้อมูลด้วยเสียงทันทีเราก็พูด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  อยากจะหยุดมีน่าจะมีสองวิธีถ้าคุณอยู่ในที่เงียบๆคือคุณก็หยุดพูดเดี๋ยวเขาก็หยุดหยุดของเขาเองหรือสองกดปุ่มเพิ่มเสียงอีกทีนึงอันนี้ที่เรากดปุ่มเพิ่มเสียงคือเราตั้งค่าตามที่คุณจันทวรแนะนำนะครับเดี๋ยวผมกดปุ่มเพิ่มเสียง สวัสดีครับกลางวันวันนี้ผมได้ถั่วแระญี่ปุ่นกับข้าวโพดทานเนี่ยอาหารดีต่อสุขภาพจริงๆนะครับ
สวัสดีครับกลางวันวันนี้ผมได้ถั่วแระญี่ปุ่นกับข้าวโพดทานเยี่ยอาหารดีต่อสุขภาพจริงๆนะครับ
นี่แหละครับแล้วเราอยากจะส่งเราก็ปัดขวามา
เลือกสติ๊กเกอร์และ
ปัดขวามา
ส่งปุ่ม
ส่งปุ่มหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
กำลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยไทย
เนี่ยส่งไปแล้วเราก็ปัดคราวนี้เราก็ปัดซ้ายปัดขวาอ่านอยากจะกลับมาพิมพ์เมื่อไหร่ก็ปัดมาที่ช่อง
ข้อความเลือกสติ๊กเกอร์ข้อเลือกสกล่องแก้ไขแก้ไข
อ่า กล่องแก้ไขแก้ไขเนี่ยหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ตรงนี้แล้วเราก็กดปุ่มเพิ่มเสียงมันจะเริ่มป้อนข้อมูลที่เสียงอัตโนมัติเลยเนี่ยตึ้ง เนี่ยจะมีเสียงตึ้งแบบเมื่อกี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็พูดพูดพูดไป อยากจะหยุดเมื่อไหร่กดปุ่มเพิ่มเสียงอีกทีหนึ่งปึ้ง
จะมีเสียงตึงแบบเมื่อกี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็พูดพูดมายมกไปอยากจะหยุดเมื่อไหร่กดปุ่มเพิ่มเสียงอีกทีหนึ่ง
อ่า แล้วอยากจะส่งก็ปัดขวามา
เลือกสติ๊กส่งปุ่ม
ส่งปุ่ม อันนี้ไม่ในไลน์นะ ใน Messenger ก็แล้วแต่แอปนะครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งส่ง อืม ดีมากกันเลยนะเพื่อนๆ อ่าสำหรับในส่วนของตรงนี้ เดี๋ยวเราลองไป
หน้าจอหลักหนึ่งจากซ่อนแป้นพิมพ์ไทยรายชื่อแอป
ใช้ Facebook มา
ลิงก์ไปยัง Windows รายชื่อติดต่อ
อ่า
ไร
ได้
โปรแกรมโปรแกรมอัดเสียงของ Art Music Tools คำแนะนำ
อ่า ฮะ
Envision ไอ
D E F
Gmail Gemini Files Facebook มี
เออ
ไอคอนแอปพลิ Facebook
เนี่ย ถ้าปกติเราเข้ามาใน Facebook นะครับ ถ้าเป็น Talkback เนี่ย แตก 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 บางทีเด้งไปเด้งมา แต่ลองเนี่ยเข้ามาด้วย Prudence แล้วเนี่ย
ไปที่โปรไฟล์ปุ่ม
เนี่ยครับ
สร้างโพสต์บน Facebook ปุ่ม
เขาเขาไม่ไม่ไม่เด้งก็แก๊กก็แก๊กเหมือนกับในเมื่อเราใช้งาน Talkback เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลองปิด Prudence นะ
รูปโปรไฟล์ของโปรแกรมอ่านหน้าจอรอบคอบอ่านหน้าจอรอบคอบปิด
ด้วยนะครับ อ่า ปิดปุ๊บ เปิด Talkback
เปิด TalkBack Facebook โลโก้ Facebook ปุ่มปิดอยู่
เนี่ย
ตรวจพบข้อความ Facebook แสดงรายการที่ สองถึงสี่ จาก ห้า
อ่าวันนี้วันนี้ Talkback ผมไม่ค่อยเด้งด้วยอ่ะเออเออเออไม่ค่อยเด้งครับ
สร้างแต่สองครั้งเพื่อสร้างโพสต์สตอรี่หรือคลิปเรียลใหม่ปุ่ม
เนี่ย อ้าวอ้าว เนี่ยเออวันนี้วันนี้ถือว่าอาการดีนะ เอาเป็นว่าเป็นอีกทางหนึ่งแล้วกัน
Pixel Launcher หน้าแรก
ส่วนการตั้งค่าเนี่ยเออสามารถสามารถที่ฟังสื่อตรงนี้ผมเสร็จนะ สามารถฟังในสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ฟังในแอปพลิเคชัน Tap to Read วิธีการตั้งค่าป้อนข้อมูลด้วยเสียงด้วยแอป Prudence Screen Reader Software นะครับ ที่คุณจันทวันเพื่อนไอทีจะฟังในช่อง YouTube เพื่อนไอทีได้เลย หรือฟังในสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ กับแอป Tap to Read ก็ได้ คุณก็ไปตั้งค่า วันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัสต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม